ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์กดรับชมวิดีโอฝากกดไลค์กดติดตามไปสู่ สี่พัน Subscribe ครับผม ไป let's go กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาอยู่กับเว็บ Sora Lite นะครับผมนะก็คือเว็บขุดเหรียญ Litecoin นะครับฟรีนะครับผมนะก็มาใหม่เหมือนกันนะครับในส่วนของตรงนี้ ก็สมัครครั้งแรกรับแรงขุดฟรีสองอ่าไม่ใช่ดิยี่สิบห้า TH ทับ S นะครับผมนะเมื่อทำการลงทะเบียนนะครับ Sign up ณตอนนี้ก็โอเคนะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ ลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะก็กดเข้ามานะเราลองมาขุดกันฟรีๆนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้คือนั่นแหละสายฟรีเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันเขาก็มีกลุ่มทาง Telegram ด้วยนะสามารถจอยได้ก็ถ้าใครอยากจอยก็ไปจอยกันได้เลยนะครับอันนี้ก็เว็บมาใหม่นะครับผมนะลองมาขุดกันนะครับผมนะสายฟรี มันไม่มีอะไรเสียหายหรอกถ้าเราไม่เติมนะครับ นั่นแหละก็บอกไว้ก่อนนะครับเรามาขุดกันฟรีๆ ส่วนเว็บอื่นๆที่ผมถอนได้ก็ลองเข้าไปดูย้อนหลังในคลิปได้นะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะเว็บเคลมเหรียญเว็บขุดเหรียญอะไรอะที่ที่ที่ผมอัปเดต การถอนนะครับก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวก็จะอัปเดตการถอนเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเว็บจะบินนะครับ <laughs> ก็โอเคเลยก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยก็พอกดลิงก์เข้ามานะครับก็ให้เรานะครับ ทำการลงทะเบียนก่อนนะครับให้เรานะครับเอาที่อยู่ของ Litecoin นะครับมาใส่ ผมได้ทำการ Copy มาจาก ในกระเป๋า FaucetPay นะครับเพราะว่าผมใช้โอ้ เพราะว่าผมใช้เป็นกระเป๋า FaucetPay นะครับในส่วนตรงนี้นี่ผมก็ Copy ไปเลย แล้วก็เอามาวางนะครับ แล้วก็กด Start นะครับ แค่นี้นะครับรอสักครู่หนึ่ง มันก็จะขึ้นหน้านี้ให้ให้เรานะครับนี่ โอเคครับผมนี่เลย ชิวๆพอเข้ามาหน้าแผงครอบคลุม ตรงนี้นะครับมันก็จะมีที่อยู่กระเป๋าเงินของเราเราสามารถอัปเกรดได้เงินฝากได้ แต่สองอันนี้ผมไม่แนะนำนะ อัปเกรดนี่ก็คือน่าจะเปลี่ยนกระเป๋ามั้งนะน่าใช่แหละแต่ฝากตรงนี้ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับก็ใครคิดที่จะลงทุนควรศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะผมไม่แนะนำเลยใคร จะเติมก็ตัดสินใจเอาเองอันนี้ผมไม่แนะนำเพราะผมไม่เติมอยู่แล้วผมสายฟรีผมบอกเลยนั่นแหละคนไปศึกษาให้เยอะๆถ้าท่านเติมไปปุ๊บถอนไม่ได้ท่าน ท่านก็แบบนั่นแหละซวยเลยอันนี้เรามาขุดกันฟรีๆกันกันไปก่อนนะครับในส่วนตรงนี้ก็นั่นแหละนะครับผมก็ย้ำเตือนให้ท่านผู้ชมเลยนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับในส่วนของตรงนี้ก็โอเคนะครับตรงนี้ก็เป็น your miner wallet นะครับก็คือโชว์ยอดที่เราขุดนะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้ hash speed นะครับยี่สิบห้า ที เอช ทับ S นะครับผมนะนั่นเลยแล้วก็ watch อ่า wallet balance นะตอนนี้ก็ อยู่หนึ่งร้อย สี่สิบ ห้า ซาโตชิ ltc ก็โอเคครับในส่วนของตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้มันก็จะมี logout เลยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถ copy link ของเราได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ชิวๆเลยนะครับผมนะ ส่งมาให้เพื่อนอะไรก็ได้นะครับผมนะ ก็จะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็จะมีที่อยู่ติดต่อของอ่าเว็บตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อ กันได้นะครับผม ก็โอเคเลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นเกี่ยวกับคำนวณให้เรานะ หนึ่งวันเราจะได้กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสองห้า ltc ยี่สิบห้า วัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสองห้า ltc ห้าสิบ วัน สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ กำไรจะได้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หกสองห้า ltc ก็ไม่รู้แหละว่าจะถอนได้จริงหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวรออัปเดตการถอนกันกันดูนะครับ ก็นั่นแหละ เรามาขุดกันฟรีๆยาวๆไปนะ สายฟรีอย่างพวกเรา โอเคนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูส่วนของ การถอนกันเลยนะครับ ส่วนของการถอนนะครับ ก็ขั้นต่ำในการถอนนะ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะครับ ต้องเป็น สองห้า ltc เท่านั้นถึงจะถอนได้ Free Network นะครับผมนะ ก็นั่นแหละทำการ ใส่จำนวนที่เราจะถอนไป ถ้าถึงขั้นต่ำแล้วก็ withdraw ไปเลย แค่นี้จบ ชิวๆ โอเคนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ท่านผู้ชม ง่ายๆนะครับผมนะสำหรับการถอน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะถอนได้จริงหรือเปล่า เพราะสายฟรีเรามาขุดกันฟรีๆเพราะเว็บเพิ่งเปิดมาใหม่นะครับ ในส่วนตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นการลงทุนซ้ำนะครับ การลงทุนซ้ำนะครับ เรา ต้องมียอดนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า ltc นะครับ ก็คือถึงเราจะลงทุนซ้ำได้ก็คือน่าจะซื้อแรงขุดตรงนี้แหละนะครับ สายฟรีก็สามารถซื้อแรงขุดตรงนี้ได้นะ ก็คือลงทุนซ้ำนะครับผมนะฟรีๆเลย ได้จากยอดที่ขุดแล้วก็เอามาลงทุน ก็ชิวๆเลยนะครับผมนะ อันนี้มันก็ไม่เสียหายอะไร ก็โอเคครับในส่วนของตรงนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ ก็แค่ มันก็สมัครง่ายๆอ่ะ เอาที่อยู่ ltc Litecoin ของเรามาใส่ปุ๊บก็ กด start ปุ๊บก็เข้ามาถึงหน้าขุดเลย ก็แค่นี้ชิวๆนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับผมนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปนะครับ อัปเดตการถอนอ่าบิตคอยนะครับผมนะ สองหมื่นซาโตชินะครับ ก็โอเคนะครับผมนะ เดี๋ยวเจอกันนะครับผมนะ บ๊ายบายครับผม let's go ครับ บ๊ายบายครับ